โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GAG TV วันนี้จะมาเล่นเกม Birdie Clash แพ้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 
เบอร์ดี้ ครัช เบอร์ดี้ ครัช
เช็ดน้ำตา แล้วมองกันได้ไหม
คือเกมนี้เป็นเกมเพิ่งเปิดใหม่ เกมที่เพื่อนผมนี่แนะนำมานะลองเล่นกันดูไอ้คู่แข่งคนแรกนี่มันต้องเป็นบอทป่ะ ปกติอะนะใช่ต้องเป็นบอทก่อนอย่าถ้ามาปุ๊บแม่งแพ้เลยกูเลิกเล่นเกมเลย ผมเลิกเล่นเลยเนี่ยแต่ภาพน่ารัก เหมาะแก่การ เล่น มีลมด้วยนะครับหก สัตว์ <laughs> โคตรเบี้ยว ทำไมไม่ต้องให้กดอันนี้ก่อนนะ ชิบหายเอ้ยไม่ลงกรีนด้วย ไม่ลงไปตรงเนี้ย แล้วมันไม่ให้เราควบคุมน้ำหนักเองอ่ะ ผมไม่เข้าใจตรงนี้แหละ เนี่ยมันเด้งกลับมาปุ๊บมันก็อันนี้เองเลย โอ้โหสัตว์ เรียบร้อยเกมแรก
이런 모습은
หลุมนี้มันพาสี่นะครับ พาสี่นี่ก็คือตีภายในสี่ครั้งเนี่ยให้ลงหลุมแล้วก็จะได้ศูนย์ได้พา แต่ถ้าตีหมดก่อนที่จะเป็นสี่ไม้เนี่ยสมมติสามไม้ก็จะได้เป็นเบอร์ดี้ เบอร์ดี้กาแฟแพ้
มึงจะเอาอะไร มึงบอกมึงจะเอาอะไร
อันนี้คนจริงๆแล้ว เออคนคนจริงๆแล้ว ผมว่า จะโดนเขาตบเอาเนี่ย อันนี้พาสี่เหมือนเดิมนะ ต้องดีๆเนี่ย Nice shot เฮ้ย
Nope.
โอ้โห แล้วก็ตีเบี้ยวด้วยนะ โอ้ งานหยาบจริงๆ ห้าไปแล้ว โอ้โห motherfucker ลง เออ โอ้ยเสมอ อย่างน้อยก็เสมอเว้ย <laughs> โอ้ย เอาไว้ให้อย่างน้อยเสมออ่ะอย่างดีอย่างดี เสมอตัวเสมอตัว ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับเนี่ย ถูกป่ะ เออ เฮ้ย มัน เพย์ออฟเหรอ คอยดูไอ้น้อง คอยดูพี่ตัดสินช็อตเนี้ยคอยดูพี่น้อง เฮ้ย อ๋อ เขาวัดช็อตเลยนะครับว่าว่าถ้าตีอีกครั้งหนึ่งอะเพย์ออฟไปเลยว่าใครจะใกล้สุด ถ้าใครใกล้กว่าก็ชนะเลย โอ้โหพลิกล็อกไทเกอร์วูดเมืองไทย come on motherfucker โอ้ยพลิกล็อกโคตรพระเอกนะ สักเกมดิเฮ้ย อะไรเนี่ย มันหนุกดีเหมือนกันนะเฮ้ย โอ้โห มึงไปตีกอล์ฟใช่ ไปตีกอล์ฟใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ไปงานกาล่าไหมเนี่ยเฮ้ยฮะไปปาร์ตี้ที่ไหน เบี้ยวยังอยู่ในหลุมไหม เออ ยังอยู่นี้ ได้แล้วครับ แบล็คโฮล เอ้ยทำไมมันไม่ถึงหลุมอ่ะอีเหี้ยอ๋อถึงแต่แม่งก็เอาไม่ถึง นี่ของเขา หลอนหลอน โทษโทษ เดี๋ยวดวลอันนี้อ่ะ เพย์ออฟอีกอ่ะ โอ้แต่แม่ง เออ โอ้โห เป็นไง เป็นไง ไทเกอร์วูดไง เป็นไง โอ้โห <laughs> Easy easy นี่มัน มัน มันไม่ปกติแล้วเนี่ยเฮ้ย มันไม่ปกติแล้ว โอ้โห เป็นไง สามเกมติดไปแล้วนะ ถ้าไปเล่นไปนะ นี่ไม่ได้ใส่ของนะ ไม่ใส่ของนะ ใส่ของด้วย โอ้โห จะขนาดไหน ตัวเพียวๆเลยนะ เราค่อยไปเติมกัน ผมว่าผมจะเติมแบบแม่งเกมสนุกดี ลองลอง ลองดู เข้าวงไหม เออ โอ้โห แม่งไกลเลย ไกลเลย โอ้โห ไกลกว่า แต่ผมว่าเอียงไม่เยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโอ้ เป็นไงล่ะครับเป็นไงแพ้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  come on โอ้โห ฮะ เรื่องมองลายเรื่องดูลายนี่ต้องไว้ใจผมนะถนัดทุกลายไซส์ลาย ไม่ใช่ ตัดทิ้งอันนี้ตัดทิ้งตัดทิ้ง